I was busy thinking.
มามามาใครอยากได้กระเป๋ามาเอาที่ uob โอ้โห พูดเป็นกรเลยนะครับ กระเป๋า มาเอา มันของตรงไหนวะ <laughs> โอเคเพื่อนๆ วันนี้ก็เพื่อนๆที่อยากจะ สมัครบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็มียอดใช้จ่าย ถึงเป้านะครับ แล้วก็ได้กระเป๋าเนี่ย จัดไปครับ ตอนนี้ก็จะมี uob นะครับที่ เกือบทุกใบเนี่ยแถมกระเป๋าทั้งนั้นเลยนะครับ กระเป๋ารถลากนะครับ กระเป๋าลากอ่ะ เออกระเป๋าที่เขาเรียกว่าอะไร กระเป๋าลากอ่ะถูกแล้วนะครับ ก็มีหลายใบเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใบนี้ให้นะครับ ก็คือในลิงก์เนี่ยกดไปเหอะครับ ในของ uob เนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ซึ่งเขาสามารถจะให้เราเลือกนะครับ ใบไหนก็ได้นะครับ มา มาดูกันว่า มี อะไรบ้างนะครับ ใบไหนแถมอะไรบ้างนะครับ มา มาดูกันที่ หน้าแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูบัตรแรกก่อน ใบนี้แถมนะเนี่ย เห็นไหม นี่นี่มีรูปน้องใบเฟิร์นอยู่นะครับ เป็นใบนี้เรียกว่า uob Premier นะครับ ที่สุดแห่ง Premier Lifestyle นะครับ สิทธิประโยชน์ครบครันนะครับ ผมชอบคำว่าครบครันจริงๆเลย เออ คำมันสวยดีเนาะ คูณสี่นะครับ คะแนนสะสม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครดิตเงินคืนนะครับ แบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือน อันนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็รับฟรีเครื่องดื่มด้วยนะครับ สมัคร วันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือลิงก์เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ แล้วก็จะได้รับคะแนนสะสม เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนนะครับ เสียงผมแบบ แหบๆนิดนึงนะ เพิ่งหายโควิดนะครับ ก็จะได้ใบนี้ครับนี่เลย กระเป๋าใบนี้ครับ ชื่อยาวๆเนี่ย เออ ขนาด ยี่สิบหก นิ้วนะครับ หนึ่งใบนะครับ ใช้ สองพัน คะแนนนะครับ ก็คือ เราได้ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนไง <laughs> ก็ลบไป สองพัน นะครับ ก็ได้กระเป๋านะครับ แล้วก็ยังเหลือแต้มด้วย สุดยอดไปเลยนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิ้น สิ้นเดือนธันวานะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาหกหกนะครับ ใบนี้ใบแรกนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาก็ได้ครับ เนี่ย มันก็จะมีข้อมูลว่าเพื่อนๆอยากดูบัตรใบไหนก็กดบัตรใบนั้นเลยนะครับ ตรงเนี้ย มันก็จะมีพวกรายละเอียดให้เราดูนะครับ ว่าแบบอายุเท่าไหร่ รายได้ต่อเดือน ส่วนใหญ่ก็จะ หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์บอกตรงนี้นะครับ นี่ เขาบอกว่าได้นะครับ อันนี้พิเศษตรงได้ เอส เอฟ ด้วยนะ สองที่นั่งต่อหนึ่งเดือนในราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ปั๊มเชลนะครับ เพื่อนๆหาอ่านเพิ่ม นะครับ รายปีเนี่ยฟรีปีแรกนะครับ ปีถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมีข้อยกเว้นให้นะครับ ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตรเนี่ยยอดอยู่นี่เลยครับ ยอด สองแสนบาทขึ้นไปต่อปีก็ไม่ต้องเสียอันนี้นะครับ แต่ว่าปีแรกฟรีนะครับ สมัครใช้ปีเดียวก็ยกเลิกก็ได้นะครับ แล้วก็สมัครใบใหม่ เอากระเป๋าไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพื่อนๆก็สามารถเข้ามากรอกข้อมูลได้เลยนะครับ กรอกมาเลยแล้วก็ รายได้นี่ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลือกบัตรแล้วก็ ใส่ ยินยอมยินยอมตกลงไปนะครับ แค่นั้นเรื่องก็ส่งถึงเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องเดี๋ยวเขาติดต่อกลับมาแล้วก็พูดคุยกับเราเองครับ เขาอยากป้ายยาเรานะครับ เขาก็จะบอกว่าต้องทำยังไงบ้างคะคุณลูกค้า ถึงจะสมัครผ่านนะคะ แล้วก็พอผ่านปุ๊บ ก็ไปใช้นะครับ ตามยอดที่เขากำหนดนะ กำหนดเท่าไหร่นะครับ ในการ ใช้ก็ต้องมาดูอีกทีเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวดูให้ก็ได้อ่ะ มันบอกไหม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกนะ แต่ว่าเน็ต เน็ตออนเหลือเกินนะเพื่อนๆ ดูใบอื่นก่อนแล้วกัน อ่ะต่อไป มีใบนี้เนาะ น้องใบเฟิร์นละ แล้วก็ใบนี้ครับ ใบนี้เป็น เอ่อ นี่เห็นไหมแหงเลย ใบนี้ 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 privimile นะครับ เห็นรูปสายการบินก็น่าจะรู้เน้นบินอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ เน้นคล้ายๆกัน อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับบินเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอ่อ นี่นี่แลกคะแนนสูงสุดนะครับ ก็จะมีพวกสายการบินนะครับ รับ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนเหมือนกัน แล้วก็ได้กระเป๋า ยี่สิบหก นิ้ว หนึ่งใบนะครับ สิบแปด เท่า สิบแปด บาทเท่ากับ หนึ่งไมล์นะครับ เน้น เก็บ เอ่อ เก็บไมล์อย่างเดียวเลยนะครับ ใบนี้นะครับ สมัครได้ถึง สิ้นปีนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ รายละเอียดก็เข้ามาดูเพิ่มเติมได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้สิทธิประโยชน์นะครับ อ่ะ อีกใบหนึ่ง ต่อมา ใบใบไหนมีอีก โยโรไม่แถม โยโรแถมเป็นพวกแต้มนะครับ เครดิต แล้วก็ Lady ไม่ได้แถมนะครับ อ่า อันนี้แถมครับ เป็น uob Lazada ครับ นี่ สมัครวันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ผ่านลิงก์นี้แหละ เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ รับกระเป๋าเดินทางนะครับ มูลค่า เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บวก โค้ดส่วนลดอีก หนึ่งพัน จาก Lazada นะครับ ใบนี้ดี สมัครแบบ เป็น เป็นใบๆไปอ่ะ เราก็จะได้ใช้ถูกจุดนะครับ Lazada ก็ Lazada อย่างเดียว นะครับ นี่ก็มี สิบ point สิบ point สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สาม point นะครับ สมัครได้ถึงสิ้นปีเหมือนกันนะครับ อาจจะดูตรงนี้ให้สิทธิประโยชน์นะ Lazada นะครับนี่ รับ สิบ คะแนนสะสมทุก ยี่สิบห้า บาทบน Lazada รับ สิบ คะแนนสะสมเมื่อใช้บน Lazada ประเทศไทยในวัน Mega Campaign นะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกหมวดสินค้าที่ร่วมรายการบน Lazada ประเทศไทย โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย รับ สาม คะแนนสะสมนะครับ ทุกยอดใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาท ในหมวด แฟชั่น สุขภาพ ท่องเที่ยว สกุลเงินต่างประเทศนะครับ แล้วก็รับ สามสิบ คะแนนสะสม และโค้ดส่วนลด Lazada สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเกิด โอ้โห ฟรีบัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่ง ในเครือเมเจอร์ โอ้โห ใบนี้โคตร โคตร work นะครับ โคตร work นะครับ ได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้ง point ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ่ะ ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายเป็นนี่เลยครับ อันนี้ก็คุ้มอีกเหมือนกันนะครับ ก็แมคโครก็แมคโครไปเลยเพื่อนๆ จะได้ใช้ทีละใบไปเลยนะครับ นี่เลย สมัครวันนี้รับนี่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนสะสม uob Reward แล้วก็บวกบัตรกำนัลแมคโครอีก หนึ่งพัน บาท คล้ายๆเมื่อกี้เนาะ ใช้ สองพัน คะแนนเนี่ย จากตรงนี้ครับ หมื่นสองพัน ลบ สองพัน ได้กระเป๋าแล้วครับ แลกรับกระเป๋าเดินทางนะครับ ขนาด ขนาด ยี่สิบหก นิ้ว หนึ่งใบ มูลค่า เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาดูรายละเอียดด้านล่าง สิบ คะแนนทุกยอดใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทบน Lazada เอ้ย คนละอันนี้อันเดิม ตรงอันนี้ นี่ครับ รับ สอง คะแนนสะสมทุกวันที่ สิบหก ของเดือน รับ หนึ่ง คะแนนสะสม uob Reward สำหรับทุกร้อยบาทนะครับ ยอดใช้จ่ายที่แมคโครนะครับ ทุก ยี่สิบห้า บาท และยอดใช้จ่ายที่อื่น ทุก ห้าพันห้าร้อย คะแนน แลกรับบัตรกำนัลแมคโครมูลค่า ห้าร้อย รับสิทธิ์ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ในราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ที่ เอส เอฟ ทั่วประเทศนะครับ จำนวน สอง ที่นั่งต่อเดือนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับปั๊มน้ำมันเชลนะครับ ทั่วประเทศ ต้อง แปดร้อย บาทนะ เนี่ย คุ้มเหมือนกันนะครับ ใบนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ มี สี่ ใบนะครับ ที่แถมกระเป๋ามีนี่ใบนี้ พรีเมียร์ ใบนี้ อ่ะ เพื่อนๆจำใบนี้ พรีเมียร์ พรีเมียร์ แล้วก็ใบนี้ privimile นะครับ ใบนี้ อ่า แล้วก็นี่ Lazada นะครับ Lazada นี่บัตรไม่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา สวยดี ได้กระเป๋านะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่แมคโครนะครับ ได้กระเป๋าเหมือนกัน นี่ ใบนี้นะครับ อ่ะ โอเค วิธีการเข้าไปหาลิงก์ก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิป สมมติ อ่ะ เป็นคลิปใหม่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ กดเข้ามาดูคลิปใช่ไหม ก็เลื่อนลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะแปะไว้เนี่ย คำอธิบายนะครับ หรือว่าคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆก็ไล่ดูเลยครับเนี่ย ผมก็จะแปะไว้ปึ๊บเนี่ย สมัครบัตรเครดิต uob อย่างเงี้ย อ่า เนี่ย uob Lazada เนี่ย กดเข้าไปก็เด้งมาเลยนะครับ อ่ะ เนี่ย ปุ๊บมันก็คือมันก็คือรวมทั้งหมดนะครับ มันเลือกใบไหนก็ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ลิงก์อื่นๆก็สามารถกดได้นะ ก็จะมีบัตรเครดิตใบอื่นๆนะครับ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์เนี่ยสามารถรีไฟแนนซ์ได้ขอสินเชื่อได้นะครับ มีเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ ซื้ออุปกรณ์นะครับ กีฬานะครับ อุปกรณ์ ไอ ที นะครับ สินเชื่อประกันรถยนต์นะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada ก็มีนะครับ ประมาณนี้ครับ เสียงผมแหบมากเลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ